ขอบคุณกับลูกค้าที่แวะเวียนเข้ามานะครับกับร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำกีกับนายตูนนะครับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับผม ก็มีลูกค้าสลับสับเปลี่ยนกันเข้ามานะครับขอบคุณครับผม อืมยี่สิบห้าบาททุกเมนูครับอันนี้เป็นโต๊ะไหนพี่จุ๋มเนี่ย
โต๊ะเจ็ดจ้ะ
โต๊ะเจ็ดครับลูกค้าขาประจำครับผมวันนี้
ลูกค้าขาประจำ
อ่ะโอเคเดี๋ยวผมเอาไปเสิร์ฟกันแล้วกันแล้วกลับมาพบกันต่อนะครับวันนี้อาจจะมีถ่ายให้ดูกันนิดหน่อยนะครับผมนี่ครับแล้วก็มาที่ร้านผมนะก็จะมาอย่างเงี้ยมีมีบรรยากาศริมคลองอ้อมนนท์นะครับก็จะมีให้เห็นแบบนี้นะครับเนี่ยกับเรือที่รับรับจ้างโดยสารนะครับ เห็นไหมครับ กินก๋วยเตี๋ยวไปนั่งชมเรือดูคลองไปนะครับหรือจะให้อาหารปลาตรงนี้ก็ย่อมได้นะครับแล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับถ้าอยากกินอยากโดนก็ตามมาแล้วกันวัดโตนดตำบลบางกลางจังหวัดนนทบุรีนะครับอังคารถึงศุกร์นะครับเราจะเปิดให้บริการตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้าถึงสองทุ่มนะครับ เสาร์อาทิตย์นักขัตฤกษ์ก็จะเปิดตั้งแต่เก้าโมงนะครับจนถึงบ่ายสองบ่ายสามโน่นแหละครับ ควรคลางกันเข้าไปครับฝนฟ้าไม่กลัวอยู่แล้วใช่ไหมพี่จุ๋ม
ใช่จ้ะไม่กลัว
ตกมาฮะ
อืม
จะตกตกมาเลยกลัวที่ไหน ลูกค้าไม่หนีมีเหรอร้านเราจะหนี
ใช่
อ่าอันนี้เท่าไหร่พี่จุ๋มเนี่ย
ยี่สิบห้าบาทจ้ะ
ยี่ อ่ายี่สิบห้าบาทนะครับ นี่ก็ยี่สิบห้าบาทครับลูกค้าก็สั่งนะครับทั้งอ่าต้มยำและน้ำใสนะครับ อ่าเหมือนกันครับแต่เป็นอันนี้น้ำใสอันนี้จะเป็นต้มยำครับผมยี่สิบห้าบาททุกเมนูอย่างที่พี่จุ๋มบอกนะครับอยากกินอยากโดนก็ตามมานะครับเดี๋ยวผมต้องรีบเสิร์ฟให้ลูกค้าก่อนละกันนะครับ อ่าลองกันเข้าไปครับไงกับบรรยากาศอย่างนี้นะครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำกินกับนายตูนนะครับวัดโตนดตำบลบางกลางจังหวัดนนทบุรีแล้วก็ขอบคุณลูกค้านะครับในรอบบ่ายนะครับที่สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้ามานะครับขอบคุณมากๆครับลูกค้าครับ และแล้วฝนก็ตกลงมาอีกรอบหนึ่งครับกับรอบบ่ายนี้นะครับ <laughs> ไม่กลัวอยู่แล้วครับนะครับตราบใดที่ยังมีลูกค้าผู้สู้ฝนอยู่กับเรานะครับเราก็ยังเปิดให้บริการอยู่ครับแล้วก็ขอบคุณพี่ที่มาจากงามวงวานด้วยนะครับขอบคุณครับพี่ ฟ้าลองฟ้าแลบกลัวไหม
ไม่กลัวจ้า
กลัวที่ไหนอ่ะ ไปไปเอาไปเสิร์ฟลูกค้า
จ้า
<laughs> เอาละครับวันนี้ก็คงจะต้องจบคลิปและปิดร้านแต่เพียงเท่านี้นะครับกับเวลาบ่ายสองนาฬิกานะครับวันนี้บ่ายสองโมงแล้วนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันแล้วก็ขอบคุณลูกค้านะครับที่ลุยฝนกันมาตั้งแต่เช้านะครับตั้งแต่เปิดร้านเลยนะครับแวะเวียนกันมานะครับทั้งลูกค้าขาประจำและขาจรนะขอบคุณมากครับลุยฝนกันมาตั้งแต่เช้าเลยนะครับแหมวันนี้ฝนก็เป็นใจจริงๆนะครับตกมันทั้งวันจริงๆนะครับนะปล่อยๆลงมาทั้งวันนะก็ขอบคุณลูกค้าจริงๆครับที่แวะเวียนมาได้ยอดแล้วผมไม่กลัวแล้วอ่า บ๊ายบายครับกับก๋วยเตี๋ยวต้มยำกินนายตูนครับวัดโตนดตำบลบางกลางจังหวัดนนทบุรีครับผม